ถือว่าโตที่สเปนในระดับหนึ่งแล้วกัน อยากรู้ว่าการเป็นลูกครึ่ง
ใช่
เราอาจจะไม่ได้เป็น white person เหมือนสเปนทั่วไปลาตินอะไรแบบนั้นน่ะ มันมีผลกระทบไหมว่าแบบเฮ้ยเราเป็นแกะดำเขา
อืม
treat เราแปลก
มีแล้วก็สำหรับคนกาตาลันยิ่งมากกว่าเพราะว่าหนูอยู่บาร์เซโลนา
อืม จริงเหรอ อยู่บาร์เซโลนา
ตอนหนูกับตอนปีสองปีสามอยู่บาร์เซโลนาแล้วบาร์เซโลนาเป็นคนกาตาลัน
อ่าครับ อ่า
และเขาอ่ะเป็นสังคมที่เรียกว่าอะไร close มากปิดมากแบบว่าถ้าเขาโตมากับกลุ่มหนึ่งอ่ะ
ปิด ครับ
ก็จะโตไปเรื่อยๆกลุ่มนั้นเลยแล้วจะ
ไม่ไม่มีหาเพื่อนใหม่
อ่าอารมณ์อารมณ์นั้นแล้วหนูหนูเป็นคน
อ๋อเหรอ
friendly มากหนูพยายามคุยกับหลายกลุ่ม
เออ ครับ
ก็เขาก็แบบคงแบบเออก็น่ารักตอนตอนแรกแต่
ตอนแรก <laughs> ตอนหลังหักหลังกันนิดนึง
<laughs> พอผ่านไปก็ไม่ชวนไปไหนไม่
อ๋อ act แปลก act acting กับเราแปลกไปอีก
yeah ใช่หนูก็อืม
แล้วรู้สาเหตุไหม เพราะว่าเขาก็ไม่เอาแต่เพื่อนกลุ่มอะไรอย่างงี้
เอาจริงปะ ในมหาลัยนั้นน่ะมีแค่หนูกับอีกคนที่เป็นเอเชียคนที่เหลือก็คือฝรั่งหมด
อ่า อ่า
หนูว่า มีผลอยู่เพราะตั้งแต่เด็กหนูโดนบูลลี่
โบลีเพราะเป็นเอเชียเหรอ
เออไชน่าอะไรเงี้ย
จริงป่ะ
yeah
ที่นู่นอ่ะนะ ก็ยังมีเหมือนกันใช่ไหม
มีมี มี ผู้ชายก็มีตีบ้างผลักบ้างอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กเลยตอนอยู่นู่นอ่ะอืมเฮียจริง
เฮี้ยมากเลยนะ แม่งนึกว่าเห็นเหมือนในหนังอย่างเดียว
ก็ ก็ <laughs> เรื่องจริง
<laughs> มีจริงไหม อ๋อปกติจะมีพวกในอเมริกาในอังกฤษอะไร
<laughs> มีอยู่จริง
อันนี้สเปนก็ยังมีเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วอยากรู้ว่าโอเคมันมีข้อเสียแบบนี้แหละ แต่เราก็ผ่านมาได้ เราคิดว่าในการที่เราโตที่นั่นมันมีข้อดีอะไรไหมครับ ที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยที่ยุโรปอ่ะเขามีแบบนี้เรื่องวัฒนธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไทยแม่งน่าจะมีบ้างว่ะการยอมรับ mindset อะไรแบบเนี้ย
อ่า หนูไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะครอบครัวหนูหรือเป็นคนสเปนแต่หนูรู้สึกว่าที่นู่นน่ะเขาทำให้อยู่ independent เร็วขึ้นแบบ
อ่าครับ
เรียกเรียกว่าอะไรแบบ mature เอ่อโตขึ้น
อ่าคือโตขึ้นแบบใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้ขึ้นอิสระมากกว่า
yeah ใช่ ใช่แบบปล่อยให้ทำนี่ทำนู่นคนเดียวแล้วเราก็จะรู้ไวหนูก็ตั้งแต่อายุสิบหกก็ทำงานแล้วอยู่คนเดียวแล้วอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ๋อเร็วมากเลยนะ
เออแบบ ใช่ก็
มสี่เองนะสิบหกอ่ะถ้าในไทยๆอ่ะ
อืม อารมณ์แบบทำงานเก็บอะไรนะเก็บตังค์ของตัวเองอะไรเงี้ยเขาสอนแบบตั้งแต่เด็กเลย
เก็บเงินอ่า อาซึ่งของไทยก็จะแตกต่างโดยที่ถ้าของไทยสิบหกเนี่ยมสี่กลับบ้านดึกยังโดนโทรด่าอยู่เลย
อืม <laughs> ใช่ ใช่ใช่ถูก
<laughs> มึงไปไหนไม่กลับบ้าน <laughs> ที่นู่นเขาปล่อยเบอร์ปล่อยชิล
ใช่ใช่ อืมใช่ให้เรียนเองใช่
เหมือนเราโตแล้วเรารู้ว่าจะทำอะไร ดีนะ
ดีดี
ถือว่าเป็นชีวิตที่ดีนะ
จริงตอนนี้แบบหนูอายุยี่สิบสามแต่เหมือน
ยี่สิบสามเอง
รู้สึกว่าตัวเอง <laughs> อายุสามสิบแล้ว
โตแล้ว